ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ On The League Ultimate EP ที่ 32 ครับ วันนี้อยู่กับผม Personate ครับ
ผม oputo ครับ
โอ้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไม่มีแข่งให้ดูเลย
น่าเบื่อมากที่แบบ
เหงา ก็จะเหงาๆหน่อย
ไม่มีอะไรทำเลยอะ เออไม่มีอะไรทำจนต้องแบบต้องไปนั่งเล่นเกมอื่นเลยอะ
ไม่มีดูเลยนะ ก็พักไป1สัปดาห์เนาะ เดี๋ยวก็จะกลับมาเริ่มแข่งต่อในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ
ใช่
ประเด็นแรกเลยที่คงไม่พูดไม่ได้ก็คือการประกาศออกมาว่า Overwatch 2 เนี่ยจะเปิดให้เล่นฟรีสำหรับโหมด PVP ประกาศมาเป็น Early Access นะครับ วันที่ 4 ตุลา ถ้าของไทยเนี่ยก็คงเป็น 5 ตุลาเนาะ
อืม
พี่พุทธมีความเห็นไหมเรื่องของการเปิดให้เล่น Free to Play แบบนี้
เอาจริงผมตื่นเต้นมากเลยนะ แต่ทำไมเราแฟนคลับผมหรือเราคนที่แบบเขาเล่น Overwatch เขาดูมีความกังวลเรื่องนี้เยอะ ว่าจะมี hack เยอะขึ้น จะมี toxic เยอะขึ้น ผมพูดแบบนี้ว่าวัฒนธรรม Overwatch เราอะไม่ค่อยต้อนรับ toxic เท่าไหร่นะ เอาตรงนะในความรู้สึก ส่วนเรื่อง hack เนี่ย เท่าที่ไปอ่านมาจากความเห็นฝั่งเมืองนอกนะ คนที่กลัวก็มี คนที่ไม่กลัวเขาจะพูดว่า เนี่ยรู้ไหมว่า hack อะแพงกว่าเกมอีก เกมฟรีมันจะเป็นอะไร
แล้วถ้าเกมฟรี
ถ้าไม่มีตังค์ซื้อ hack มันก็เท่าเดิมอ่ะ มันไม่ได้เยอะขึ้นอ่ะ เข้าใจใช่ไหม คือ free to play ไม่ได้ส่งผลทำให้
ครับ
hack เยอะขึ้น ไม่ได้ส่งผลทำให้ aimbot เยอะขึ้น เดี๋ยวนี้คือคนทำ hack มันก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอุตส่าห์ทำมาเอาตังมาตังมาต่อให้เกมมันจะฟรีหรือไม่ฟรี
ต้องขายอะเป็นธุรกิจไป
สุดท้ายคนที่ hack ก็คือคนกลุ่มเดิม
ก็แฮกอยู่ดี
คือคนที่มีตังค์ซื้อ hack
ก็
เลยคิดว่าไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดในมุมมองของพุทธเอง เอาแบบไม่ได้มุมมองคนอื่นนะตื่นเต้นมาก
กันวะ <chuckles>
เพราะนอกจากเป็น free to play แล้วเขาประกาศว่าเกมจะเป็น live free service เอ้ย free live service ก็คือทุกอย่างจะแบบดำเนินการแบบตลอดเวลา เราเคยพูดกันไปแล้วป่ะว่าเรื่องจริง ๆ แล้ว Overwatch ต้องเป็นเกมที่ไม่มี patch คือเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าจริงๆ Overwatch ต้องเป็นเกมกล่อง เราก็จะเห็นว่า 5 ปี 6 ปีที่ผ่านมาเนี่ย Overwatch เป็นเกมที่อัปเดต patch น้อยมาก แล้วอัปเดต patch ไม่ถี่เลย
น้อยจริง
มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากอัพ patch แต่เพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนี้มาตั้งแต่แรก
อืมครับ
เขากะจะทำเป็นเกมกล่องเหมือนเกม Call of Duty อะไรเงี้ยเข้าใจไหมคือกะขายแบบ
อืม
เนี่ย คุณมีฮีโร่แค่เนี้ย10 กว่าตัวเนี่ย
ก็ตาม step Blizzard อะทำมาขายแล้วก็ไปทำภาคต่อไป
เออคือ เออ แล้วก็ทำ DLC ปล่อย คือถ้าอยากเล่นเผ่าใหม่
อ่า
อยากเล่นด่านใหม่
ก็ expansion ไป
เออ ก็จ่ายตังค์ expansion มา
<chuckles>
Overwatch เป็นเกมแรกที่เขาไม่ได้ทำนะครับ รู้เปล่า
อืม
เพราะอะไร เพราะว่ากระแสสังคมมันบีบบังคับให้เขาต้องกลายเป็นเกม ออนไลน์แบบเกมอื่นอะซึ่งตอนนี้เขามองว่าถ้าเขาอยากจะเอาตัวรอดอะหรือเขาอยากให้ตัวเกมมันมีอายุมากกว่านี้เขาต้องเปลี่ยนเป็น
อืม
free to play อะ
ใช่
แล้วก็ทำให้เกมมันสามารถหาเงินได้จากช่องทางอื่นอะคือใครจะซื้อ
อืม
loot box อะในเมื่อทุก skin ในเกม
มันก็นั่นแหละ <chuckles>
เราเล่นเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็มีอะ
เล่นเดี๋ยวมันก็ซื้อเดี๋ยวมันก็ได้อยู่แล้วอืม
เดี๋ยวมันก็มีอะ ถูกปะล่ะคือผมว่า free to play มันจะช่วยทำให้เกมมันมีระบบการหาเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็น
ง่ายสุดก็ Battle Pass ไหม
Battle Pass อะไรเงี้ยที่แบบพื้นฐานแล้วอ่ะยังไงก็ต้องมี
อา
ถูกไหมแต่อยู่ที่ว่า Battle Pass จะ น่าซื้อไหมก็อีกเรื่องนึงผมเลยรู้สึกว่า
ครับ อืม
Overwatch ตอนเนี้ยเข้าใกล้คำว่า Fortnite มากที่สุดแล้ว เอาจริงนะผมรู้สึกว่าผมกำลังจะ เล่น Fortnite แต่ว่าเป็นเวอร์ชัน Overwatch อ่ะ
อืม
คือไม่ใช่ในด้านของ gameplay แต่ในด้านของ service อ่ะรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบนั้น
อืมๆๆ ก็รอดูแล้วกันตอนนี้เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรมากขนาดนั้นเนาะเดี๋ยววันที่16ย่างเข้า17เนี่ยคืนนั้นก็จะมีประกาศออกมาเพิ่มเติมด้วยว่า road map หรือว่าอะไรต่างๆมันจะเป็นยังไงก็รอติดตามแล้วกันว่าเขาจะมาพูดถึงอะไรบ้างนะครับมีอะไรมาโชว์บ้างรอติดตามได้ในวันนั้นทาง Overwatch Thailand ก็จะมี Watch Party ด้วยนะครับก็มาดูด้วยกันได้เนาะ โอเคนะครับมาที่ประเด็นต่อมาที่เกี่ยวข้องกับ Overwatch League กันบ้างดีกว่า มันมีการเข้าออกของโค้ช2ทีมครับพี่พุทธ อันแรกเนี่ยคือ Toronto Defiant เนาะคือ DJ Kim ที่เป็น Head Coach อยู่ Toronto เนี่ย ถูกปล่อยตัวออกไปแล้วก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปไหนต่อหรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดก็คือ thank you แล้วเจอกัน <laughs> ไปแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> บายบายแล้ว
เขาบอกว่าโค้ชคนนี้เนี่ย เป็นอดีตโค้ชฟิลาเดลเฟียฟิวชั่น ยาวนานพอสมควรนะ เผื่อไม่รู้เขามีประวัติในการโค้ชทีมใหญ่อย่างฟิลาเดลเฟียฟิวชั่น ตั้งแต่สมัยคาเป้
ยังเชิดอยู่
ยังเฉิดอยู่ แต่ปัญหาของโค้ชคนนี้คืออะไรครับ คือไม่มีความยืดหยุ่นคือเวลา meta เปลี่ยนอะทีมไปไม่รอด จริง
อย่างที่เราเห็นฟิลลี่มาตลอด
ฟิลาเดลเฟียฟิวชั่น ฟิลาเดลเฟียฟิวชั่นมีปัญหานี้ทุกปี ไม่ใช่ player แต่เป็นเพราะว่าวิสัยทัศน์ของโค้ชต่างหาก นั่นคือสาเหตุที่มา KDG ถึงเด้งมาอยู่โตรอนโต แล้วโตรอนโตเนี่ยก็มี player เกาหลีมากฝีมือเอาจริงผมก็มองว่าที่ KDG เด้งอะมองว่าเป็นอำนาจของ player ต่างหากที่มันมากพอจะเตะโค้ชตัวเองทิ้งอะ
ไม่เอาแล้วโว้ย ออกไป
คืออาจจะเป็นบอร์ดบริหารด้วยก็ส่วนหนึ่งนะคือบอร์ดเขาอาจจะมองว่าเฮ้ย นายมี player เก่งๆอยู่ในทีมทำไมนายใช้แปลกๆวะอะไรเงี้ยโค้ชคนนี้มันไม่น่าจะไหวปะอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนหรืออาจจะมี
ครับ
choice ที่ดีกว่าก็ได้
ก็
แต่ใครอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้
ยังไม่ประกาศนี่
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศใช่
ใช่
ยังเงียบอยู่นะ ก็รอดูนะครับอนาคตโตรอนโตไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะฮะส่วนอีกหนึ่งทีม คือ Vancouver Titan เนี่ยก็มีการรับเอาดีเปเข้ามานะครับดีเพเป็นใครมาก่อนครับพี่พุทธ
อดีต head coach ของ
อยู่ไหนมาก่อน
LA Gladiator ครับ ซึ่งอยู่มาตั้งแต่ปีแรก
อืม
ยัน 2021 ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาไม่ได้อยู่
<chuckles> ปีที่แล้ว
Gladiator เป็นปีแรก ฟังดูแย่ๆหน่อยนะ Gladiator เนี่ย เป็นทีมที่รวมดาวมาแทบจะทุกซีซั่นเลยก็ว่าได้ แต่ DP ไม่เคยพาไปถึงฝันเลยจริงๆไม่เคยพาไปถึงฝันเลย
เออ
ปีนี้เป็นปี
ปีที่แล้วนี่ก็เกือบสุดแล้วป่ะ
ทั้งที่ปีที่แล้วอ่ะน่าจะลุ้นแชมป์มากๆ แต่ก็ทำไมทีมมันดูไม่มีความหลากหลายเลย มันดูแบบเล่นแค่แผนได้แผนหนึ่ง
อืม
ไม่สงสัยหรอกว่าทำไมอยู่ๆเฟสถึงกลายเป็น head coach ปีนี้ได้ ถูกไหมล่ะ คือดีเพเป็นคนที่สื่อสารกับ community อ่ะค่อนข้างดีนะ คือเขามีการ live stream นั่งตอบคำถามแฟนๆอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ต้องมองว่าเขาไม่ใช่โค้ชที่เก่งขนาดนั้นนะ
ครับ
คือเขามี skill ในการโค้ช ดีระดับหนึ่ง แต่ส่วนตัวผมว่าเขาไม่ใช่โค้ชระดับมาอยู่แวนคูเวอร์เหมือนอารมณ์แบบมาทำงานสนุกสนุกมากกว่าปะในมุมมองผมนะ ถ้าผมเป็นโค้ชนะ เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นแชมป์อะ
อืมอืม
เขาแค่คาดหวังว่าจะได้ทำงานอีกครั้งแค่นั้นเอง
ได้ทำงานครับ
เพราะแวนคูเวอร์มีผู้เล่นที่ไม่ได้เก่งเลย คือไม่ได้แย่นะ แต่มันไม่เก่งอะ
อืม
เมื่อไปเทียบ
<chuckles> เทียบกับทีมเราท็อปมันก็ไม่ไหวอยู่ดี
เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนกับว่า คือผู้เล่นเขาไม่ได้อยู่ในเกรดที่เรียกว่าต่ำแบบชนิดที่แบบไม่ใช่ Overwatch League อะ แต่มันก็พอเอาไปเทียบกับผู้เล่น Overwatch League คนอื่นๆอะ มันสู้ไม่ได้อะ
อืมอืม
แค่นั้นเอง
อืม
ขนาดปีที่แล้วผู้เล่นโหดขนาดมากกว่านี้ยังไปไม่ถึงฝันเลยอะผู้เล่นแค่นี้ไม่น่าไหว
ครับ
อย่างมากก็ทีมเราจะเห็นว่าแวนคูเวอร์เล่นเป็นระบบมากขึ้นแค่นั้นเอง
นั่นก็คือเรื่องของโค้ชนะครับทั้ง2ทีมเลยทีนี้มาต่อกันที่เรื่องของผู้เล่นกันบ้างดีกว่าในวันที่10มิถุนายนนะครับก็คือเมื่อไม่กี่วันที่แล้วมานี่เองนะ
อืม
ไมกี้
อืม
เป็นแท้งนะครับถูกเซ็นตัวเข้ามาในซานฟรานซิสโกช็อคครับพี่พุทธ
อืม
โอ้โหแล้วคือลองไปนั่งกดเล่นหาข้อมูลอยู่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้เขามาจากทีมในทัวร์มหาลัยซึ่งเป็นทีมเดียวกับคอนลูชมาก่อนด้วย
อ่า อ่า
แล้วคอนลูชก็คือแท้งใน SF Shock ณปัจจุบันเอ้าแล้วอย่างนี้มันจะยังไงนะ ไมกี้จะมาแทนคอนลูชหรือเปล่าเนี่ย
เราจะเห็นว่าคอลูชเนี่ยไม่ใช่ main tank ธรรมชาติอ่ะ
อืม
คือตัวที่สร้างชื่อเขาคือซาเลียดีว่าซิกมา พอเขามาจับวินสันมาจับไลฮาร์ดเราจะเห็นว่าเขามองมาก
ครับ
คือทีมเขาดูดีได้เพราะ DPS เขาเก่งแค่นั้นเอง
ออฟเฟอร์
กับ support เขาเก่ง
อืม
ยกเว้นตำแหน่ง main support นะ <laughs> คือผมรู้สึกว่าไวโอเลตเนี่ย ไม่เหมาะกับ main support เท่าไหร่
อืม
แล้วแท้งดันเป็นแท้งที่ไม่ใช่แท้งธรรมชาติด้วย มันเลยทำให้ทีมดูอ่อนแอมาก การเซ็นไมกี้มาเหมือนเป็นการอุดรอยรั่วมากกว่า มันเป็นจุดที่ซานฟานทำได้ค่อนข้างแย่คือไม่มี main tank ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ดี แต่คำถามคือฝีมือดีพอไหม แต่มันก็น่าสนใจนะตรงที่ว่าซานฟานไม่ได้เซ็นผู้เล่นเกาหลีเข้ามา เราอาจกำลังจะอยู่ในยุคที่ผู้เล่นเกาหลีขาดตลาดก็ได้นะ คือคนเก่งไม่มากพอแล้วอะ
อ๋อ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วอะ
อืมอืม
เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่โหทุ่มเงินกันทุกทีมเลยเนี่ย มันเลยรู้สึกว่าจะหาคนเก่งหลุดไปอยู่ทีมตัวเองคือยากมากอะ
ก็
ก็รอดูผลงานประสบการณ์แข่งเขาก็ไม่แย่นะ เพียงแต่ว่าอาจจะแบบไรเนอร์เลยก็ได้นะ
อืมเออมาเชิญแบบไลเนอร์นี่โอ้โห SF Shock มันกลับมาน่ากลัวเลยนะ
ต้องไปหาข้อมูลว่าเก่งพอๆกับไลเนอร์ไหม
น่ากลัวมากเลยนะ อืม
ถ้าเก่งพอๆกับไลเนอร์ก็
โอ้โฮ
น่าสนใจ
โอ้โฮ
น่าสนใจ
เดือดแน่นอน
แต่อย่าเพิ่งตั้งความหวังมาก
<chuckles> ไม่ตั้งความหวังจะได้ไม่ผิดหวังจบไปอีกหนึ่งเรื่องทีนี้ เรามาพูดถึงรอบการแข่งขันต่อไปที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปใน Overwatch League เนี่ยก็คือการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยย่อยที่2 Midseason Madness นั่นเอง
อืม อืม
มันก็จะแบ่งเป็นคล้ายๆเดิมเนาะคือจะเป็นช่วงรอบคัดเลือกหรือว่ารอบเก็บแต้มก่อนนะครับ สำหรับฝั่ง West เนี่ยจะเริ่มในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ส่วนฝั่ง East เนี่ยจะถูกเลื่อนไปแข่งสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
เพราะโควิดแล้วก็ทีมแข่งน้อยกว่า เพื่อให้มันจบแบบ balance อ่ะจบพร้อมกันอ่ะ
พร้อมกัน
ไม่ใช่แบบ แข่งไปแล้วแบบอ้าว
แหว่ง <chuckles> มันแหว่ง
แข่งหมดแล้วแล้วก็แหว่งอยู่ช่วงท้าย คือเขาอยากให้แบบฝั่ง
ครับ
East มันแข่งแบบต่อเนื่องพร้อมกับฝั่ง West จนจบ
อืมแล้วก็ไปต่อทัวร์นาเมน
แล้วไปเจอกันที่
ต์เลย
Mid Season พอดี
เพลย์ออฟเลย
เพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าฝั่ง East จะนั่งดูฝั่ง West เล่นสักประมาณ สัปดาห์2สัปดาห์ ซึ่งมันไม่ค่อย แฟร์กับฝั่ง West เท่าไหร่ เพราะว่าฝั่ง West จะโดนศึกษาแผน
ทีนี้เนี่ยพอเป็นในรอบเพลย์ออฟของทัวร์นี้มันจะไม่เหมือนกับ Kick Off Clash แล้วคือมันจะไม่มีการแบ่งฝั่ง West กับ East แล้วนั่นเองเนาะอย่างที่พี่พุทธพูดเลยคือถ้าให้ East ได้พักก่อนแล้วมาศึกษาแผน West เนี่ย มันจะต้องมาเจอกันด้วยเพราะฉะนั้น <laughs> มันจะกลายเป็นว่าฝั่ง East เหมือนได้เปรียบไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยแชมป์ถ้วยย่อยนี้มันก็เลยจะมีเพียงแค่1ทีมเท่านั้นที่จะได้ไปเพราะว่ามันไม่แบ่งแล้วนั่นเอง ส่วนการแข่งขันเนี่ยเขาก็จะจัดในรูปแบบของการใช้โปรเจกต์ Aloha นะครับคือการที่ฝั่ง West จะเดินทางไปที่ฮาวายแล้วก็แข่งขันเจอกับฝั่ง East ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ ลักษณะการแข่งขันก็คล้ายเดิมคือจะแข่งต่อเนื่องกันรัวๆเลยนะครับแล้วก็รูปแบบเป็น double elim หรือว่าแพ้แก้ตัวนั่นเอง
อธิบายเพิ่มเติม บางคนอาจจะงงว่า
จัดมา
อ้าวแบบนี้มันจะแฟร์ได้ไงในเมื่อมันเป็นการแข่งแบบออนไลน์ ping มันจะไม่เท่ากัน
คนละที่ ครับ
ความมหัศจรรย์ของ Overwatch ครับ Overwatch สามารถสร้างห้อง custom หรือสร้างห้อง แข่งอะ แล้วบังคับให้ผู้เล่นทั้งห้องอะ ping เท่ากันได้
ปิงเท่ากัน <chuckles>
แต่ต้องเป็น ping ที่สูงที่สุดนะ สมมติว่ามี player ที่ ping ที่สูงที่สุดในห้องอ่ะคือ 90เราก็ทำให้คนที่
อืม
ping หลักหน่วยอ่ะเป็น 90 เท่ากับคนที่มากที่สุดในห้อง
เท่ากันหมดอา ครับ
แบบนั้น ซึ่งโคตรสุดยอดเลย ไม่เคยเห็นเกมไหนทำมาก่อน แล้วผมคิดว่าระบบเนี่ยควรจะมีทุกเกมในเกม e-sport ด้วย จะได้เลิกบ่นเรื่อง ping ทันที
อืมๆ
ประมาณเนี้ย
ปิงน้อยได้เปรียบ <chuckles> เออก็จัดให้มันปิงเท่ากันให้หมดนั่นแหละ
แบบ ping น้อยได้เปรียบอะไรเงี้ย
โอเคนะครับ เรื่องต่อมาคือ patch ที่จะใช้แข่งพี่พุทธคือเราคุยกันไปคร่าวๆแล้วใน week ที่ผ่านๆมาเนาะพี่พุทธว่าเนี่ยเดี๋ยวแต่ละถ้วยย่อยมันจะมี patch ของแต่ละถ้วยไปนะครับ มันจะไม่ใช่
อืม
patch เดิมตลอดซีซั่น
ใช่
ซึ่งใน Mid Season Madness เนี่ยก็จะมี patch ที่ใช้แข่งคือ patch 2.0.8.2 เลขมันจะเยอะนิดนึง เอาพูดง่ายๆพูดง่ายๆพูดง่ายๆมันคือ patch ล่าสุดที่ปรับก่อน beta จะจบนี่แหละ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเซนถีบแล้วมัน
โซ
knockback นะครับเมอร์ซี่มัน super jump โซเจนอะไรทั้งหลายโซเจอร์ก็โดน
โซเจอร์ damage น้อยลง
nerf ด้วยนิดหน่อยนะครับ
อ่า
แล้วก็อื่นๆอีกมากมายคือ patch เนี้ยเยอะมาก แล้วทาง Overwatch Thailand ก็มีการแปลไว้ให้เรียบร้อย ถ้าสนใจสามารถไปอ่านตัวเต็มๆได้เลยเนาะโอเคนะครับ นั่นคือส่วนของการแข่งขันในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ คิดว่าตัวไหนน่าจะเด่นขึ้นมา หรือว่าตัวไหนเราน่าจะได้เห็นมากขึ้นบ้างไหม
ส่วนตัวพี่ไม่ได้คาดหวังให้มันมีการเปลี่ยนแปลง meta มากมากขนาดนั้นนะ แต่พี่มองว่าตัวของโซเจอร์จะได้รับความนิยมน้อยลง
อืม ครับ
เพราะว่า damage มันโกงน้อยลง
<chuckles> มันโกงน้อยลง
พี่คาดเดาว่าเราจะได้เห็น hitscan ตัวอื่นโผล่มาเล่นบ้าง
อืม
เช่น เราอาจจะได้เห็นแคสซิดี้บ้าง เราอาจจะได้เห็นแอชบ้าง
ครับ
หรืออาจจะได้เห็นตัวของวีโดบ้าง โซเจนผมมองว่ายังไม่พอ ความสามารถต่ำกว่าตัวละครอื่นมากเกินไป แต่เกนจิยังเก่งอยู่
อืม
ผมคิดว่าเกนจิยังได้รับความนิยม ริปเปอร์ยังได้รับความนิยมอยู่ พอโซเจอร์หายไปอ่ะ พวกตัวละครบินก็จะน่าเล่นมากขึ้นนะ ซึ่งแอคโคก็จะน่าเล่นมากขึ้นไปด้วยไหนจะเป็นเมอร์ซี่สามารถ super jump ได้ง่ายขึ้นด้วย เซนยัตต้าเนี่ย
อา
ถามว่าพอไหมกับการเตะกระเด็น ส่วนตัวว่ามันเฉพาะทางไปอ่ะ เราไม่รู้สึกว่าเซนยัตต้าจะเป็นตัวละครที่นิยม
<chuckles>
ถ้าเทียบกับอานานะ
อืม
ถ้าเกิดว่ารีเปอร์ยังเก่งอยู่ เกนจิยังเก่งอยู่ สุดท้ายนาโนเบดนาโนรีเปอร์
โอ้โฮอานาเน้นๆ
นาโนซาเลีย ก็ยังเป็นตัวละครที่น่ากลัวอยู่ อ๋ออานาโดน nerf Biotic Grenade ถามว่าส่งผลอะไรมากไหม
อาใช่
ผมมองว่า teamfight มันจะเป็นการเล่นที่ต้อง perfect กันมากขึ้นอ่ะ อย่างปกติเราโยนขวดเรายังมีการชะลอได้บ้าง แต่อันนี้คือโยนขวดปุ๊บเราอาจจะต้องสร้าง
อืม
Impact เลย
ใส่เลยเปล่าอา
มันอาจจะต้องเป็นการเล่นที่เร็วขึ้น แต่ว่า meta จะไม่เปลี่ยนมากครับ โดยเฉพาะตัวของแท้ง ถ้าเกิดทีมไหนเล่นซาเลียริปเปอร์เก่งก็จะเจอไลฮัทเหมยเคาน์เตอร์
อืม
ถ้าทีมไหนเล่นไลฮัทเหมยเก่งก็จะโดนดูมเคาน์เตอร์ หรือจะเป็นเหมยสู้ตรงๆก็ได้
อืม
ทีมไหนเล่นวินสันเก่งก็จะเจอซาเลียริปเปอร์เคาน์เตอร์ ก็ว่าไปมันก็จะกลายเป็นงูกินหางเหมือนเดิมอ่ะ
ตามสเต็ป <chuckles>
แต่ว่าแค่โซเจอร์จะเห็นน้อยลง
ครับ
อาจจะได้เห็นฮันโซมากขึ้น
เออฮันโซ
ก็ต้องรอดู
โอเค นั่นก็คือเรื่องของ patch นะครับ ยังไงก็รอดูแล้วกันเนาะ คงตอบไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเรายังไม่เห็นนะ ว่าเขาจะเล่นกันยังไง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้มาเข้าส่วนของการทายผลบ้างดีกว่านะครับ สัปดาห์แรกอย่างที่บอกคือแข่งแค่ฝั่ง West ฝั่ง East จะเริ่มสัปดาห์ถัดไป แข่งวันแรกก็จะเริ่มแข่งวันที่ 17 นะครับ เป็นวันศุกร์เวลาตีสองนั่นเอง มาที่คู่แรกเลยครับพี่พุทธ ฟลอริดาเมเฮมเจอกับลอนดอนสปิตไฟร์พี่พุทธคู่นี้ให้เท่าไหร่ดี
ครับผม ส่วนตัวพี่ว่าฟลอริดาดูมีภาษีมากกว่านะ ลอนดอนเนี่ยเอาตรงนะ เหมือนทีมที่เล่นได้แค่แผนเดียว ที่เขาชนะมาไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่ง แต่เป็นเพราะว่าฝั่งตรงข้ามอะแพ้ทางแผนของเขาแค่นั้นเอง ถ้าฟลอริดารู้ว่าลอนดอนเล่นได้แค่แผนเดียว ก็แค่เคาน์เตอร์ปะ มันก็ไม่มีอะไรวุ่นวายมาก ผมเลยคิดว่าสกอร์คู่นี้น่าจะเป็นฟลอริดาชนะ 3-1 อาจจะมี map ที่ไลฮาร์ดเก่ง
โอเค เก่งจริงครับ
จนลอนดอนได้เปรียบอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เพียงพอจะสู้ฟลอริดา เพราะว่าฝีมือ player มันต่างไปครับ
ก็ฟลอริดา 3-1 มาที่คู่ที่2ของวันนี้ครับ ไฮไลท์เลย
โอ
ดัลลัสฟิลด์เจอ้กับ SF Shock ครับผม <laughs> เขาได้เจอกันสักทีนะ
เปิดสนามรุนแรงอย่างนี้เพื่อน
ยังไงดีคู่นี้
คู่นี้เนี่ย เอาตรงๆไหม ดาลัสเนี่ย น่าจะเชื่อมั่นในซาเลียตัวเองเหมือนเดิม
สุดๆอะ
ไม่น่าจะเล่นอะไรพลิกแพลงมาก เราน่าจะได้เห็นซาเลีย ริปเปอร์ แล้วก็ไม่รู้ว่ายังเล่นโซเจอร์อยู่ไหม หรือจะเปลี่ยนไปเป็นฮันโซที่เอาไว้ combo กับ ulti ซาเลีย มันอยู่ที่ว่าซันฟานน่ะพัฒนาทีมไปในจุดไหนมากกว่า ถ้าจู่ๆมาแบบไลฮาร์ดเหมยเลยอ่ะ เราจะเห็นคู่นี้สูสีมาก หรือเราอาจจะได้เห็นซานฟานเล่นแผนซาเลียสู้ตรงๆก็ได้ หรือจะเล่น comp dive ปกติสู้ก็ได้ 3-1 แล้วกันครับ
3-1 นะ โอเคนะครับ ซันฟาชนะ 3-1
Yes
มาที่คู่ที่3ของวัน NYXL เจอกับ Washington Justice ครับพี่วุฒิ
พี่ว่านิวยอร์กมันอยู่ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิตแล้ว
<laughs>
ไม่เคยเห็นปีไหนมันย่ำแย่เข้าปีนี้แล้ว
มันแย่จริง
ขนาดได้ player เก่งกว่าปีที่แล้ว ปีก่อนๆ แต่ก็มันก็ไม่ได้ช่วยอ่ะ ให้วอชิงตัน แต่ว่าจะสกอร์ประมาณสักวอชิงตันชนะสัก 3-1 ผมว่าผมยังไม่ได้แบบขาดพลังศรัทธาในตัว
3-1
DPS ของนิวยอร์ก รู้สึกว่า DPS นิวยอร์กยังมีความน่ากลัวอยู่บ้าง
วอชิงตัน 3-1 ทีนี้มาต่อกันที่วันเสาร์ดีกว่านะครับ
ใช่แล้ว
วันเสาร์มันจะไม่ค่อยมีคู่เดือดๆ <laughs> นิดนึงนะ มาที่คู่แรกกันเลยนะครับ โตรอนโตเดฟแอนเจอกับลอนดอนสปิตไฟร์คู่นี้ดูน่าจะสูสีที่สุดในวันแล้วล่ะ <laughs> พี่พุทธคิดว่ายังไงบ้างคู่นี้
ฝีมือคู่เนี่ยพอๆกัน ปัญหาคือโตรอนโตเปลี่ยนโค้ช
ใช่
โค้ชคือใคร เราก็ไม่รู้
นั่นสิ ไม่รู้
อย่างน้อยถ้าผมรู้โค้ชผมยังพอวิเคราะห์ให้ฟังได้แบบว่า เอ้ย โค้ชคนนี้คิดยังไง วิธีการคิดของเขาคืออะไร แต่นี่คือไม่มีโค้ชเลย เราไม่รู้ว่าทิศทางในการซ้อมของเขาตอนเนี้ย ซ้อมไปเพื่ออะไร ในขณะที่ลอนดอนอ่ะ ก็คือย้ำ
เหมือนเดิม
แผนการเล่นเดิม
สเต็ปเดิม
ให้เก่งขึ้น หรืออาจจะขยายให้ทีมตัวเองมีความเล่นหลากหลายมากขึ้น
อา
เอาจริงอ่ะผมเชื่อในโตรอนโตมากกว่า แต่ผมว่าโตรอนโตจะเหนื่อยมาก
อืม
ให้สกอร์ 3-2 แล้วกัน โตรอนโตชนะครับ
ครับผม มาที่คู่ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ Atlanta Reign เจอกับ Boston Uprising พี่บุญโอ้โหคู่นี้ก็ ไม่น่าจะตึงขนาดนั้นหรือเปล่า
ใครจะไปรู้
หรือยังไง
แต่ว่าแอตแลนตาเพิ่งระเบิดฟอร์มไป ผมให้คู่นี้เป็น 3-1
น่าจะเป็น 3-1 Boston ชนะ
แอตแลนตาชนะสิ
อ๋อ Atlanta ชนะโอเค
ใช่
ตกใจมาที่คู่ที่3ของวันนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่น่าจะมีลุ้นอะไรเท่าไหร่
จริงเหรอ
แวนคูเวอร์ไททันเจอกับ LA Gladiator นั่นเอง้
โอ ยเอาอะไรไปลุ้น Gladiator 3-0 ไปเลย ไม่ต้องวิเคราะห์เลยคู่เนี้ยแบบมันทุเรศไปอ่ะ
เออ 3-0เลยนะ
มันไม่น่าจะสู้ได้เลยอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะ
โอเค เฮ้ยดีเปอาจจะกุมความลับอะไรบางอย่างของ
แต่ก็แบบ
LA Gladiator ไว้หรือเปล่า
ไม่คงไม่รู้หรอกมันเป็นผู้เล่นชุดใหม่แล้ว แหมแทบจะไม่เหมือนเดิมเลยเอาอะไรไปเหมือน
เออโอเคมาที่วันอาทิตย์กันบ้างนะครับคู่แรกครับ Houston Outlaws เจอกับ Washington Justice พี่บุตร
ส่วนตัวว่าคิดว่าฮูสตันน่าจะไปเตรียมตัวมาดีแล้ว แต่ว่าวอชิงตันน่าจะขยายวิธีการเล่นของตัวเองให้ดีขึ้น ผมเชื่อมั่นในทีมที่ผมรักครับ แต่ผมไม่คิดว่าเขาเก่งขนาดนั้น
<chuckles>
ผมให้เป็นฮูสตันชนะ 3-2 แล้วกัน
โอ้โหตึงๆนะ
ผมคิดว่าเพอร์ลิไม่รู้นะ
ตึงๆนะ
เอาแบบความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าเพอร์ริแคนฟอร์ม drop กว่าปีที่แล้วเยอะมาก
เออใช่ไหม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่พลัง DPS ระดับซูเปอร์สตาร์เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
รู้สึกจางๆนิดหน่อย
แค่ผ่านไปปีเดียวเองนะ แบบแค่ปีเดียวอะ รู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเกินไปอะ
อืม ครับมาที่คู่ที่2ของวันคือ Paris Eternal เจอกับ LA Gladiator ครับ
Gladiator อาจจะต้องประมาทหรือเล่นหลุดฟอร์มตัวเองอะ เพราะ Gladiator เป็นทีมที่ คือถึงแม้ว่าเขาจะได้แชมป์มานะ
อืม
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาแก้เรื่องความเสถียรของทีมได้หรือยัง คือใจผมมาให้ 3-0
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่า Paris อะไม่ใช่ทีมที่แย่นะ เพียงแต่เขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาแค่นั้นเอง
อืม
แต่มันไม่แย่เท่าแวนคูเวอร์อะ เพราะนั้นก็เลยให้ 3-1 แล้วกัน เป็น Gladiator ชนะ
โอเค
3-1 ครับ
ครับผม แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่า ผมว่ามันก็ไฮไลท์อยู่นะคู่นี้ Dallas Fuel เจอกับ Atlanta Reign พี่พุทธ จะชำระแค้นหรือเปล่า Kick Off Clash เพิ่งเจอกันมา
ถือว่าคู่นี้ค่อนข้างไฮไลท์นะ น่าจะมีเรื่องคอม
ทาเลีย
น่าเป็นซาเลียเจอกัน
ซาเลียชนกันยับยับ
คำถามคือซาเลียใคร ดีกว่าแล้ว DPS ใครดีกว่า ผมให้ tank ดารัสดีกว่าแน่นอน
อืม
แต่ DPS เนี่ยดารัสตัวของ Sparkle อ่ะสร้างสถานการณ์ได้ดีกว่า อยู่ที่ว่า support ของแอตแลนตารับมือได้ไหม ผมให้ดารัสชนะแล้วกัน แต่ชนะแบบเหนื่อยเลยอ่ะ 3-2 แล้วกัน
เออ 3-2นะ
น่าจะเหนื่อย น่าจะเหนื่อยแบบเหนื่อยมากโดยทำให้เหนื่อยธรรมดาเหนื่อยมาก
แล้วก็มาที่วันสุดท้ายนะครับวันจันทร์คู่แรกก็ ค่อนข้างน่าจะสูสีหน่อยหรือเปล่าพี่พุทธโตรอนโตเดฟแอนเจอกับฟลอริดาเมเฮมครับ
ส่วนตัวคิดว่าโตรอนโตไม่มีโค้ชแบบนี้ยังไงฟลอริดาก็เก่งกว่าอยู่แล้วครับ ให้ฟลอริดาชนะ 3-1 แล้วกัน
มาที่คู่ต่อมาเลยแล้วกันนะครับ Boston Uprising เจอกับ SF Shock โอ้โห
ให้ซานฟรานชนะ 3-1
โอเค 3-1
ผมรู้สึกว่าบอสตันเขากำลังอยู่ในจุดที่ใกล้จะระเบิดพลังแล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอาจ
เริ่มรู้
เริ่มรู้ตัวแล้วว่าต้องเองต้องเล่นอะไรต้องทำยังไงถึงจะเก่งขึ้น
ตัวแล้ว
แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ
ครับ
คือโค้ชเขาเก่งนะ อยู่ที่ว่า player จะเข้าขากันไหม อีกอย่างหนึ่งคือตัวปัญหาก็เด้งออกทีมไปแล้ว ก็ นั่นแหละ
<laughs> ไปแล้ว โอเคมาที่คู่ที่3นะครับ NYXL เจอกับ Paris Eternal ผมว่า2ทีมนี้มันน่าจะสูสีอยู่ไหม ในสภาพตอนเนี้ย
นี่อาจจะเป็นสกอร์แรกของปารีสก็ได้ เชื่อมั่นในนิวยอร์กดีวะ ให้นิวยอร์กชนะ 3-2
ตึงตึง
ตึงเพราะว่า
ตึงมาก
ปารีสพยายามจะดิ้นรนแมตช์นี้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
มีโอกาสชนะสูงโอเค
แต่สูงเนี่ยไม่รู้สูงแค่ไหนนะ
<laughs> สูงไม่รู้สูงแค่ไหน
สูงก็ไม่รู้สูงแค่ไหนนะต้องรอดูนะ
โอเค ได้ ก็คิดว่า NYXL น่าจะชนะไป 3-2 เนาะ มาที่คู่สุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ Vancouver Titan เจอกับ Houston Outlaws ครับผม
3-0เนี่ยฮูสตันชนะ 3-0
3-0 ไปโอเค จบกันอย่างนั้นเลยนะฮะ ง่ายๆอย่างนั้นเลย เรียบร้อยนะครับ
ไม่รู้ดิ ไม่คิดว่าฮูสตันจะโยนเกมอ่ะ
เอาพิกกี้มาบอกอยากเดี๋ยวเจ๊กบอกเฮ้ยอยากฝึก reverse sweep ว่ะเอาไป
แต่เจ๊เป็นคนพูดเองนะว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดการณ์นะคาดการณ์และคาดหวัง
อ๋อ
เขาบอกว่า
โอเค
เพย์ออฟ นี้คือเขาคาดหวังแค่นี้ หรือแบบคาดการณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว พอใจอ่ะเขาใช้คำว่าพอใจ
โอเค ก็รอดูนะครับ ว่าการแข่งขันจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์ที่จะถึงนี้และอย่าลืมว่าแพชมันจะเปลี่ยนไปแล้วด้วยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบางคนบางทีมอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน รอดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความเอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฝากทุกคนติดตามเราได้ทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitter Discord แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ของเรา Overwatch Thailand